สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระเครื่องยุคบุกเบิกของวัดห้วยมงคล เหรียญพระพุทธเจ้าทำน้ำมนต์เนื้อทองแดงไม่มีบัวออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นำมาให้ได้ดูได้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตความคมชัดของเส้นเกศาที่บริเวณเศียรขององค์พระนะครับ ลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นความหนาความคมชัดของคิ้วทั้งสองข้าง ลักษณะมิติความหนาของเปลือกตาทั้งสองข้างนะครับ จมูกเป็นสันสูงโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็มิติความหนาของริมฝีปากล่างลักษณะมิติความหนาของปลายคางแล้วก็มิติความหนาของลำคอนะครับ สังเกตความคมชัดมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระแล้วก็ลักษณะความคมชัดของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ความคมชัดของเส้นวงรัศมีที่บริเวณด้านล่างเศียรขององค์พระนะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติความหนาของหัวไหล่ขวาแล้วก็มิติความหนาของหัวไหล่ซ้ายแล้วก็แขนซ้ายนะครับ สังเกตความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็นมิติความหนาของริ้วจีวรที่บริเวณแขนซ้ายหน้าอกแล้วก็ลำตัวขององค์พระนะครับ ลักษณะมิติความหนาของ ต้นแขนขวาแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของฝ่ามือขวาก็จะมองเห็นลักษณะ ร่องนิ้วที่ฝ่ามือขวาชัดเจนนะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณข้อศอกขวานะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่ามือซ้ายนะครับ ลักษณะความคมชัดของร่องนิ้วโป้งแล้วก็ร่องนิ้วชี้นะครับ ลักษณะของเข่าขวาหนานูนนะครับ แล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนก็จะมองเห็นริ้วจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายนะครับ สังเกตลักษณะมิติของปลายเท้าขวานะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะของนิ้วเท้าที่ปลายเท้าขวาแล้วก็ลักษณะของ ปลายเท้าซ้ายใต้เข่าขวานะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดมิติความลึกของพิมพ์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะ เพิ่มการมองเห็นลักษณะของพื้นผิวขององค์พระแล้วก็ลักษณะพื้นผิวของเหรียญนะฮะ ลักษณะมิติความหนาของขอบขององค์พระก็จะเป็นลักษณะขอบเกลียวเชือกนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สังเกตลักษณะพื้นผิวของ องค์พระแล้วก็ลักษณะของพื้นผิวเหรียญนะฮะมิติความหนาที่บริเวณขอบเหรียญ สำหรับเนื้อโลหะแต่เนื้อก็มี เสน่ห์แตกต่างกันไปนะครับแต่ละคนแต่ละท่านก็มี ความชื่นชอบเนื้อโลหะแตกต่างกันไป ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ คมชัดแล้วก็ สวยงามมากนะครับ ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะมีตาหลังยันนะครับแล้วก็ความคมชัดของอักขระตัวยัน ที่ด้านบนของตารางยันก็จะมีตัวอักษรระบุนะครับทำน้ำมนต์แล้วก็ใต้ตารางยันก็จะมีตัวอักษรระบุชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะฮะ ลักษณะมิติความหนาที่บริเวณขอบเหรียญด้านหลังนะครับ ขยายภาพขึ้นมานะครับก็จะมองเห็นมิติความหนาความคมชัดของอักขระตัวยันแล้วก็ตาหลังยันนะครับ ลักษณะมิติความหนาของตัวอักษรทำน้ำมนต์แล้วก็ ชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะฮะ ลักษณะมิติความหนาที่ บริเวณขอบเหรียญด้านหลังนะครับ สังเกตนะครับความสว่าง ก็จะเพิ่มลักษณะ ในการมองเห็นมิติความหนาของตัวอักษรนะครับพื้นผิวเหรียญแล้วก็ความคมชัดของอักขระตัวยันนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์ชัดเจนนะครับ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับก็จะเป็นลักษณะเหรียญที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ มองจากข้างๆก็จะมองเห็นมิติความหนาของเหรียญนะครับแล้วก็ลักษณะรอยตัดที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับก็จะเป็นลักษณะ มิติความหนาแล้วก็ รอยตัดที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ สวยงามชัดเจนมากนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก็เป็นพระเครื่องยุคบุกเบิกของวัดห้วยมงคลนะครับ เหรียญพระพุทธเจ้าทำน้ำมนต์เนื้อทองแดงไม่มีบัวออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จำนวนในการจัดสร้างก็อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูและชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ